ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ภิกขุอาชาไนยและภิกขุกระจอก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า 533 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 24 หน้าที่ 348 ข้อที่ 216 สันทะ เธอจงเพ่งแบบการเพ่งของม้าอาชาไนย อย่าเพ่งแบบการเพ่งของม้ากระจอก สันทะ ก็การเพ่งของม้ากระจอกย่อมมีอย่างไร สันทะ ธรรมดาม้ากระจอกถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมเพ่งว่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ <coughs> ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะม้ากระจอกที่เขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า วันนี้สารถีผู้ฝึกม้า จักให้เราทำเหตุอะไรหนอแล เราจักทำอะไรตอบแก่เขาดังนี้ ม้ากระจอกนั้น ถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมเพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียว ดังนี้ฉันใด สันทะ บุรุษกระจอกบางคนในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล <coughs> อยู่ที่ป่าก็ดี อยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี มีจิตถูกกามราคะกลุ่มลุมแล้ว ถูกกามราคะครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบายเครื่องสลัดกามราคะ ที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้น ทำกามราคะนั่นแหละในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆย่อมเพ่งเนืองนิด ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ มีจิตอันพยาบาทกลุ่มลุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้ว มีจิตอันถีนมิทธะกลุ่มลุมแล้ว อันถีนมิทธะครอบงำแล้ว <coughs> มีจิตอันอุทธัจจะกุกุจจะกลุ่มลุมแล้ว อันอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำแล้ว มีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มลุมแล้ว อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบายเครื่องสลัด วิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้น ทำวิจิกิจฉานั้นนั่นแหละ ในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆย่อมเพ่งเนืองนิด <coughs> ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ บุรุษกระจอกนั้น ย่อมอาศัยปฐวีธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอาโปธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยเตโชธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยวาโยธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอากาสานัญจายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยวิญญาณัญจายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอากินจัญญายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยโลกนี้เพ่งบ้าง ย่อมอาศัยโลกหน้าเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่ทราบ ธรรมที่รู้แจ้ง ที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้ว ที่ตรองตามด้วยใจเพ่งบ้าง สันทะ การเพ่งของบุรุษกระจอก ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล <coughs> สันทะ ก็การเพ่งของม้าอาชาไนย ย่อมมีอย่างไร สันทะ ธรรมดาม้าอาชาไนยที่เจริญ ถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมไม่เพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะม้าอาชาไนยที่เจริญ ถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า วันนี้สารถีผู้ฝึกม้า จักให้เราทำเหตุอะไรหนอแล เราจะกระทำอะไรตอบเขาดังนี้ ม้าอาชาไนยนั้น ถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมไม่เพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ สันทะ ด้วยว่าม้าอาชาไนยที่เจริญ ย่อมพิจารณาเห็น การถูกประตักแทงว่า เหมือนคนเป็นหนี้ ครุ่นคิดถึงหนี้ เหมือนคนถูกจองจำ มองเห็นการจองจำ เหมือนคนผู้เสื่อม นึกเห็นความเสื่อม เหมือนคนมีโทษเล็งเห็นโทษ สันทะ บุรุษอาชาไนยที่เจริญก็ฉะนั้นเหมือนกันแล อยู่ที่ป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดี หรืออยู่เรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมไม่มีจิตอันราคะกลุ่มลุมแล้ว อันกามราคะครอบงำแล้ว และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดกามราคะ ที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ย่อมไม่มีจิต อันพยาบาทกลุ่มลุมแล้ว ย่อมไม่มีจิตอันถีนมิทธะกลุ่มลุมแล้ว ย่อมไม่มีจิต อันอุทธัจจกุกุจจะกลุ่มลุมแล้ว ย่อมไม่มีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มลุมแล้ว อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัด วิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้ว บุรุษอาชาไนยนั้น ย่อมไม่อาศัยปฐวีธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอาโปธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยเตโชธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยวาโยธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอากาสานัญจายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยวิญญาณัญจายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอากินจัญญายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยโลกนี้เพ่ง ย่อมไม่อาศัยโลกหน้าเพ่ง ย่อมไม่อาศัยรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้ง ที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้ว ที่ตรองตามด้วยใจแล้วเพ่ง ก็แต่ว่าย่อมเพ่ง สันทะ อนึ่ง เทวดา พร้อมทั้งอินทร์พรหมประชาบดี ย่อมนมัสการภิกขุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้ มาจากที่ไกลเทียวกล่าวว่า ข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนยข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบ สิ่งซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่านนี้